สวมชุดสวยระยิบระยับเตรียม dance กันกระจายแล้วค่ะสำหรับการ fitting ของนักแสดงมาลีเริงระบำที่ผู้จัดพี่ไก่วรายุทธทนฟังกระแสเรียกร้องไม่ไหวถึงกับต้องจับพระนางสนยุกต์แพทริเซียมาจิ้นคืนจอกันอีกครั้งหนึ่งกับบทนักร้องสาวเสียงใสและไอ้หนุ่มนักเต้นเท้าไฟงานนี้มันชัวร์เพราะพี่ไก่จัดเต็มเก็บทุกรายละเอียดทั้งเสื้อผ้าหน้าผมการันตีดีกรีความแซ่บปรี๊ดปราสนั่นจอแน่นอนค่ะ
ก็ดีใจมากนะครับ ได้เจอน้องแพทอีกทีนะครับ เป็นน้องที่ผมเอ็นดูนะครับ
อืมเรื่องที่แล้ว
ปกติเขามีแต่สาวหวาน
เออใช
นี่เป็นหนุ่มหวานนะฮะ
่
เป็นนักเต้นนะครับ แล้วก็อาจจะมีความสำอาง เป็น metrosexual ประมาณนั้นนะครับ ชอบแต่งตัวอะไรอย่างนี้พวกนี้
ไม่ใช่นางเอกก็คิดว่าแบบเป็นเพื่อนสาวก็เลยทำตัวสนิทอะไรอย่างนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นผู้ชายจริงๆอะค่ะ
ไม่รู้นะฮะเราแค่ ใช่แค่ดูแลตัวเองท่านเองนะ
เรื่องที่แล้วเขาถูกกระทำแต่เรื่องนี้เขาขอเอาคืนคุณสน คุณสนจะว่ายังไงจะยอมไหม แล้วมาดูว่าความสนุกสนานรับรองไม่แพ้กันค่ะ มาลีเริงระบำค่ะ